สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมบอมนนทัศน์ครับ
นาตาลีเพคแคมค่ะ
ทุกคนครับในโลกของการขายเนี่ยมีเรื่องให้ท้าทายตลอดเวลาเลยนะ
ใช่ค่ะและความท้าทายนี้นะคะจะสร้างโอกาสให้คุณได้เป็นนักขายมืออาชีพค่ะ
เพราะพวกเราคือ Superseller สุดยอดนักขา
Superseller สุดยอดนักขาย
ยปิ้วปิ้วปิ้วปิ้
นะคะ
ว
สำหรับคนที่มีความสามารถ
ครับ
สำหรับคนที่สนใจสามารถส่งคลิปมาได้เลยค่ะเงินรางวัล
5,000 บาท
5,000 บาทรอคุณอยู่ค่ะ
ใช่แล้วนะครับและสำหรับคนดูนะครับหลังดูรายการเราจบแล้วอย่าลืมไปที่ไลฟ์ Facebook เพราะว่าเรามีสินค้าโปรโมชั่นเด็ดๆดีๆทุกอย่างเลยรอทุก่คนอยู่นะครับและตอนนี้ครับทุกคนครับนักขายหน้าใหม่ของเราพร้อมแล้วไปเจอกับเธอได้เลยนะครับกับคุณตังเมรวิยา
ใช ค่ะ อืม
คุณตังเมครับทำงานอะไรมาบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นพิธีกรภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ เป็นล่าม เป็นนักร้องอาชีพ
ครับ
แล้วก็เป็นนายพิธี แล้วก็ขายของออนไลน์ด้วย ทำหลายอย่างมากค่ะ
ในเมื่อคุณตังเมนะครับมีประสบการณ์ด้านการขายมาแล้วต้องไปรอดูอีกหนึ่งคนนะครับว่าเธอจะเก่งหรือเปล่าไปเจอกับเธอได้เลยนะครับคุณเบลล่าเมธาวี
อ่า ค่ะ
คุณเบลล่าครับมีประสบการณ์ด้านการขายมาบ้างหรือเปล่าครับ
ค่ะ มีแน่นอนค่ะ
อ๋อเหรอ
คือเบลล่าก็เป็น MC สองภาษานะคะ แล้วก็เราก็ทำงานอีเวนต์ต่างๆ เพราะฉะนั้นเราจะเจอสินค้าหลากหลายรูปแบบมากเลย
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็มีถ่ายแบบค่ะ
ครับโอเค วันนี้เป็นไงครับคุณผู้ชมครับเรียกว่า
โอ้ ย international language นะคะ
นักขายของเรานี่พร้อมไฟกันเลยต่างคนต่างมีประสบการณ์ของเขาเอง
ค่ะ ถูกต้อง
และวันนี้นะครับเปิดตัวผู้เข้าแข่งขันไปแล้ว
ใช่
Consumer Master ของเราครับคนนี้ไม่ธรรมดานะเฮียนะ
ใช่ขอเสียงตบมือต้อนรับคุณริชาภูริชาค่ะ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นิชาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับสองนักขายของเรามีแววที่ให้คุณลิชาเห็นไหม
นะฮะ
คือจากที่เมื่อกี้ได้ฟังก็คือว่าสองนักขายเนี่ยมีประสบการณ์ขายมาก็น่าจะเยอะพอสมควร
ครับ
แต่ว่าโจทย์วันนี้มันเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มจริง ๆ เพราะฉะนั้นวันนี้คือการที่มาประกวดวันนี้ก็ถือว่าเป็นการ up level ตัวเอง up skill ด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างchallenging นิดนึงนะคะโจทย์วันนี้ค่ะ
ถือว่า
นะฮะ
ผมรู้โจทย์มาแล้ว ยากนิดหนึ่งแต่ผมคิดว่าไม่เกินความสามารถของทั้งสองคน่แน่ๆเอาละครับไปดูสินค้าของเรากันได้เลยนะครับหุ่นยนต์ทำความสะอาด
หรอ ใช
EcoBot รุ่น Scrub 50 น
หุ่นยนต์ทำความสะอาดรุ่น EcoBot Scrub 50 ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง Cleaning Robot ในการทำความสะอาดที่เกี่ยวกับการจัดการบริเวณอาคารสถานที่ต่างๆ เป็นการนำเทคโนโลยีของหุ่นยนต์ทำความสะอาด กับความชำนาญของแม่บ้านทำความสะอาดมาผนวกกัน ก้าวไปสู่อนาคตด้วยหุ่นยนต์ทำความสะอาดกับ Smart Tech Cleaning
ขอต้อนรับนะครับประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการกลุ่มบริษัท One to One Group นะครับคุณป้อมสุกัญญาวณิชจักรวงศ์สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ อยากจะถามว่า One to One Group เนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับ EcoBot คะ
บริษัท One to One Group เนี่ยเราทำเรื่องเกี่ยวกับ Customer Service Customer Management มาก่อนนะคะ ทีนี้เราก็มีunit หนึ่งที่อยู่ภายใต้กลุ่มที่ทำงานเกี่ยวกับ บริษัททำความสะอาด แต่เป็นการทำความสะอาดที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามา ชื่อว่า Smart Tech Cleaning เป็นเรื่องของการผสมผสานระหว่างคนกับหุ่นยนต์ค่ะ
ครับ ครับซึ่งวันนี้สินค้าที่พี่ป้อมนำมาเสนอเนี่ยคือ EcoBot รุ่น Scrub 50 ความพิเศษของตัวหุ่นยนต์ตัวนี้คืออะไรบ้างครับ
คือก่อนอื่นต้องบอกกันว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดทั่วโลก ก็คือทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นสนามบินโรงแรมโรงพยาบาลโรงเรียน
ครับ
พื้นที่ขนาดใหญ่เนี่ยจะนิยมตัวนี้มาก เพราะว่า
ค่ะ
มันจะคล่องแล้วก็สะดวก ส่วนหนึ่งก็คือมันมีความสามารถในการทำความสะอาดพื้นที่ได้ค่อนข้างกว้างเร็ว
ครับ
แล้วก็มีแรงกดค่อนข้างดี
ครับ
มีความสะดวกในตัวเดียวเนี่ยสามารถที่จะทดแทนการทำงานคนได้ถึง 5-7 คน
โอ
แล้วก็ฟังก์ชันเช็ดกวาดดูถูเป่า
้
แล้วก็เอาน้ำกลับเข้าไปรีไซเคิลได้
แป๊บนะครับพี่ป้อมเอาน้ำกลับเข้าไปรีไซเคิลแปลว่าอะไรครับ
หมายความว่าเวลาที่เราทำความสะอาดด้วยการถูเนี่ยบางทีเราลงน้ำไปแล้วพื้นยังแฉะอยู่
ใช่
ตัวหุ่นยนต์เนี่ยจะโกยน้ำกลับดูดกลับเข้าไป แล้วก็ไปทำการรีไซเคิลออกมาใช้งานใหม่ได้
อ๋อเหรออ้าวแล้วน้ำที่ดูดกลับไปมันสกปรกไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
มีระบบการกรองน้ำใหม่อยู่ในตัวหุ่นยนต์เลยค่ะ
อ๋อคือดูดน้ำกลับไปก็คือกรองน้ำให้กลับมาเป็นน้ำสะอาด
ใช
หรอ
และใช้ได้อีกรอบนึง
่ใช่แล้วก็แม่บ้านที่ทำความสะอาดจะชอบหุ่นยนต์ตัวนี้มาก เพราะว่า
ค่ะ
มันจะเดินกลับมาเสียบปลั๊กตัวเองขณะที่แม่บ้านยังทำความสะอาดอย่างอื่นได้ด้วย
อ๋อคือมี
จริงๆแล้วต้องบอกว่าส่วนหนึ่งที่ต่างประเทศอาจจะนิยมมากที่สุดก็คือ
ค่ะ
การที่มันสามารถจะส่งรายงานผลของการทำความสะอาดว่าวันนี้ทำไปเท่าไหร่พื้นที่เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ Consumer Master ครับเพลิชาครับวันนี้
ค่ะ
Product ถือว่าแปลกใหม่อีกแล้ว
ใช่มากๆ
มีเทคนิคการขายอะไรสำหรับตัว EcoBot ไหมครับ
คือต้องบอกว่ามันเป็นตัวช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดที่เหมาะกับยุคปัจจุบันมาก และต้องบอกว่ามันสำคัญมากๆกับหลาย ๆ องค์กรที่ต้องการความเชื่อถือในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยและมาตรฐานความสะอาด คือต้องบอกเลยว่าองค์กรที่จำเป็นต้องพึ่งพาบน factor พวกนี้จำเป็นต้องมีสิ่งอย่างนี้มาก ๆ ค่ะ
แล้ววันนี้
น่าสนใจนะฮะน้องบอม
ใช่ครับเฮียครับแล้ววันนี้นะครับในเมื่อพี่ป้อมมารายการ Super Seller ของเราทั้งทีถ้ามีคนดูเป็นผู้ประกอบการสนใจ
อืม
หุ่นยนต์ EcoBot เนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ถ้าเป็นโทรศัพท์นะคะ 026850000 นะคะ
ค่ะ
หรือว่าติดต่อที่ www.smarttechcleaning.com ค่ะ
วันนี้พี่ป้อมมารายการของเราแล้วนะครับพี่ป้อมครับ2นักขายของเราต้องทำ Selling Clip เกี่ยวกับ EcoBot รุ่น Scrub 50 มี keyword อะไรที่อยากจะให้นักขายของเราใส่เข้าไปในคลิปบ้างครับ
ก็ข้อที่1นะคะ น่าจะเป็นเรื่องของการเสริมภาพลักษณ์องค์กร เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ไหนก็ตามที่เห็นหุ่นยนต์เราไปเดินเนี่ยทุกที่ก็จะบอกว่าโอ้โหทำไมมันดูดีจังเลยทำไมมันช่วยให้องค์กรดูทันสมัยขึ้นนะคะ ส่วนที่2ก็คือมันเป็นการยกระดับการทำงานในเรื่องของการทำความสะอาด เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีการทำความสะอาดที่ใหม่มากๆ แล้วก็อยู่แล้วทั่วโลกนะคะแล้วก็ส่วนที่3ความคุ้มค่าคงไม่ต้องพูดถึง เพราะว่ามันสามารถที่จะทดแทนแรงงานคนที่ทำอยู่ได้ถึง 5-7 คน ไม่ได้หมายความว่าไป replace นะคะ หมายถึงว่า ความสามารถในการทำงานตรงนั้นนะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือการที่เราจะไปสู่อนาคตของหุ่นยนต์ทำความสะอาดตัวนี้เนี่ย เราจะทำให้เปิดโลกศักราชใหม่ของการทำความสะอาดที่เป็นเทรนด์ ทุกคนพูดถึงเทรนด์ของหุ่นยนต์ซึ่งมันต้องมาแน่นอน
เอาละครับในเมื่อนักขายของเราได้โจทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับช่วงหน้าเราจะมาได้ดูกันแล้วว่า Selling Clip ของใครจะเจ๋งกว่ากัน
ค่ะ
ในรายการ Super Seller สุดยอดนักขาย
Super Seller สุดยอด
ไม่ได้รู้สึกอะไรมากก็รู้สึกว่าเคยเห็นฝีมือกันมาแล้วเคยทำงานร่วมกันมาแล้วก็ตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ก็คิดว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ไม่เป็นไร
พี่ตังเมนะคะ เรื่องสวยเนี่ยหนูไม่เถียง แต่ว่าเรื่องประสบการณ์เนี่ยอายุน้อยแต่ไม่ถอยนะคะ
ก่อนที่เราจะไปชม selling clip นะคะ
ครับ
เราจะให้ เจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยช่วยย้ำ keyword อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เสริมภาพลักษณ์องค์กร ยกระดับการทำความสะอาดในยุคใหม่นะคะ แล้วก็คุ้มค่ามากกว่าที่คิดไว้ สุดท้ายคงจะก้าวไปสู่อนาคตหุ่นยนต์ร่วมกันค่ะ
Keyword สำหรับ 2 นักขายของเรานะครับ
ค่ะ
คุณวิริชาครับในฐานะ
ค่ะ
Consumer Master มีอะไรมีข้อแนะนำอะไรสำหรับนักขายไหมครับ
เป็นสินค้านวัตกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสินค้านวัตกรรมเนี่ยมันต้องมีการdemonstrate ให้เห็นว่ามันใช้งานยังไง และการทำงานของเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วต้องบอกด้วยว่า reason to believe เนี่ยคือของสินค้าตัวเนี้ยว่าทำไมมันถึงสามารถทำความสะอาดได้แบบเป็นอย่างดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
ถึงน้องจะหน้าตาดูอินเตอร์ก็เหมือนกิน American breakfast แต่ว่าพี่อะก็เหมือนน้ำพริกที่แซ่บกว่าแล้วกินแล้วไม่เบื่อทุกวันค่ะ
รักนะคะเจ๊แต่ถ้าชนะเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวค่ะ
เอาละครับในเมื่อได้รับโจทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
Selling Clip ของคุณตังเมก็พร้อมแล้วเหมือนกันถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับ
เคยสงสัยไหมคะว่าสถานที่ใหญ่ๆ อย่างโรงพยาบาลสนามบิน หรือว่าห้างสรรพสินค้า มีวิธีในการทำความสะอาดพื้นที่อย่างไรบ้าง ย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อน หลายท่านคงจะนึกภาพของแม่บ้าน 10-20 คน ช่วยกันทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถู แต่ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนไป หุ่นยนต์ทำความสะอาดเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น และสามารถทำงานร่วมกับมนุษย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปลอดภัยและนอกจากนี้ยังสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับหน่วยงานที่ใช้หุ่นยนต์ทำความสะอาดอีกด้วยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะดิฉันมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับ EcoBot Scrub 50 ซึ่งจะทำให้การทำความสะอาดในพื้นที่ขนาดใหญ่ง่ายดายมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นผู้บริหาร เป็นนิติบุคคล สถานที่ที่มีขนาดใหญ่ทั่วๆไป นี่คือสิ่งที่เหมาะกับคุณค่ะ และข้อดีของหุ่นยนต์รุ่นนี้นะคะ ก็คือประหยัดแรงงานคนค่ะ เพราะว่าหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถทำงานแทนแม่บ้านได้ถึง 5 คนด้วยกัน ในขณะเดียวกันค่ะ ก็สามารถทำงานควบคู่ไปพร้อมกับแม่บ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย นอกจากนี้ยังประหยัดเวลาอีกด้วยค่ะ เพราะว่าในระยะเวลา 1 ชั่วโมง เชื่อไหมคะว่าหุ่นยนต์รุ่นนี้สามารถทำความสะอาดได้ถึง 1 สนามฟุตบอลเลยทีเดียว หรือว่า 1,200 ตารางเมตร แล้วก็ยังมีความปลอดภัยสูงอีกด้วยค่ะ เพราะว่าหุ่นยนต์ตัวนี้จะหลีกเลี่ยงไม่ชนคนสัตว์สิ่งของค่ะ เพราะว่าเขามีเทคโนโลยี เช่นเดียวกับเทคโนโลยีไร้คนขับของรถยนต์ ที่เรียกว่า 3D LiDAR และก็ยังสามารถควบคุมทำงานได้โดยง่ายผ่านทาง iPad ได้ แล้วก็สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าคุณสามารถตรวจสอบการทำงานของเขาว่าสะอาดแล้วหรือยังไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หรือว่าเวลาใดก็ตามค่ะ ไปแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเขาสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วถึง 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะสามารถทำงานพร้อมกันถึง 4 ขั้นตอนค่ะ นั่นก็คือดันฝุ่น สเปรย์น้ำขัด แล้วก็ดูดกลับค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะเขามีแบตเตอรี่ในตัว ซึ่งแบตเตอรี่สามารถทำงานได้ต่อเนื่อง 3-10 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ เมื่อแบตเตอรี่เหลือน้อยกว่า 10%นะคะ เขาก็จะกลับไปที่แท่นชาร์จ แล้วก็ชาร์จจนเต็ม หลังจากนั้นจะกลับมาทำงานต่อขยันมากๆเลย และสามารถทำงานต่อเนื่องได้ถึง 24 ชั่วโมงทำงานต่อเนื่องทั้งวันเลยทีเดียวค่ะ หน่วยงานที่สนใจอยากจะใช้บริการแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของบริษัท Smart Tech Cleaning ค่ะ วันนี้เรามีบริการและผลิตภัณฑ์มานำเสนอมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นบริการทำความสะอาดอย่างครบวงจร พร้อมกับแม่บ้านมืออาชีพค่ะ ให้เราเป็นตัวช่วยของคุณในการทำความสะอาดนะคะ
คุณตังเมรวิยา
เป็นไงบ้างคะคุณริชา
ดีมากเขาเปิดคลิปด้วยการ questioning ให้เราแบบอยากรู้สงสัยเหมือนกันว่าสถานที่เหล่านั้นเขาทำความสะอาดยังไง และเขาค่อยๆ ปล่อยมาทีละหมัดทีละหมัดทีละหมัดคือต้องบอกว่าน็อกเลย ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่แบบ professional มากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วพี่ป้อมล่ะคะ
ต้องบอกว่าฟังเพลินมากนะคะ แล้วก็คิดว่า เหมือนกับเป็น super sales อาจจะขายเก่งมากกว่าเจ้าของ
เอาไม่ธรรมดานะ ได้รับแต่ความชมนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ต้องไปดูแล้วล่ะครับว่านักขายอีกหนึ่งท่าน เขาจะทำมาได้ดีกว่าหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูselling clip ของคุณเบลล่าได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เบลล่าอยู่ที่บริษัท Smart Tech Cleaning ค่ะ บริษัทที่มีการทำความสะอาดเทคโนโลยีขั้นสูง หรือเรียกว่า Cleaning Robot นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการ ผู้ประกอบการนะคะ หรือว่านิติบุคคลค่ะ เหมาะอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่เราจะมาทำความรู้จักกันในวันนี้ค่ะ และวันนี้นะคะเบลล่าขอแนะนำหุ่นยนต์ทำความสะอาดรุ่น EcoBot Scrub 50 ค่ะ เพียงแค่ 5 วินาทีเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวน้อง EcoBot Scrub 50 ของเราก็จะเริ่มทำงานค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ออกสตาร์ตตัวด้วยความเงียบ smooth ที่สำคัญค่ะ สามารถตั้งค่าการใช้งานด้วยความเร็ว 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และพื้นที่การใช้งานนะคะ 1,200 ตารางเมตร หรือเทียบเท่าประมาณ 1 สนามฟุตบอลเลยค่ะ และความเร็วค่ะ 270 รอบต่อ 1 นาทีค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าสะอาดอย่างแน่นอนค่ะ ตั้งค่าการใช้งานได้เลยค่ะ ตั้งแต่ 3 ถึง 10 ชั่วโมงค่ะ ขึ้นอยู่กับโหมดของเราที่เราเลือกนะคะ และที่สำคัญค่ะ เมื่อแบตเตอรี่เหลือเพียงแค่ 10%น้องก็จะเดินไปชาร์จแบตได้ด้วยตัวเองค่ะ มาดูการทำงานของ EcoBot Scrub 50 นะคะ ซึ่งสามารถทำงานได้พร้อมกันถึง 4 ฟังก์ชันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขัด สเปรย์น้ำ ดูดกลับนะคะ แล้วก็ดันฝุ่นค่ะ ความอัจฉริยะที่ทุกคนอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า สามารถหลบคนสัตว์สิ่งของได้ด้วย และทั้งนี้นะคะ สร้างด้วยเทคโนโลยี 3D LiDAR ค่ะ ซึ่งใช้ในระบบรถยนต์ไร้คนขับนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่หลากหลายขนาดนี้นะคะ เชื่อไหมคะว่า แม้แต่มือใหม่ก็ใช้งานง่าย และทำความเข้าใจได้อย่างง่ายดายค่ะ คุณสามารถควบคุมการทำงานได้บนแท็บเล็ต iPad หรือว่ามือถือนะคะ และที่สำคัญค่ะยังมีระบบตรวจสอบประสิทธิภาพ และรายงานผลการทำงานอย่างเรียลไทม์ด้วยค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้สามารถยกระดับการทำความสะอาดให้กับองค์กรของคุณได้ดียิ่งขึ้น เรามีทั้งบริการจัดจำหน่าย บริการให้เช่าแบบรายปี สามารถติดต่อผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือว่า call center ค่ะ ยินดีดูแลหลังการขายอย่างแน่นอน ที่สำคัญนะคะ อยากให้คุณก้าวไปสู่อนาคตกับหุ่นยนต์ทำความสะอาด ด้วยบริษัท Smart Tech Cleaning ด้วยกันนะคะ
คุณเบลล่าเมธาวี เป็นยังไงผมบอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าคู่นี้หมัดต่อหมัดเลย
skill ใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ
ใช่ความยากนี่ไม่ใช่ที่เราแล้ว
ใช่
พี่ป้อมครับเครียดไหมครับวันนี้
สุดยอดมากเลยค่ะ ฟังแล้วเพลินมาก แล้วก็ตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นจนจบยังรู้สึกว่าเอ๊ะยังไม่น่าจบเลย เพราะคิดว่ามีอะไรอีกที่น่าจะเอามาพูดได้ แต่น้องก็ครอบคลุมไปเรียกว่าเกือบจะ 100% ไปแล้วนะคะ เพียงแต่ว่ายังฟังเพลินอยู่นะคะ ก็คิดว่าวันนี้ก็ตัดสินใจยากพอสมควร
แล้วคุณริชาล่ะคะ
คือต้องบอกว่าตั้งแต่นั่งอยู่ตรงนี้มาหลาย EP เนี่ยวันนี้คือเป็นหนึ่งในมวยที่แบบถูกคู่จริงๆ คือแบบว่าเก่งมากคือแบบว่าหนูพูดแล้วพี่รู้สึกว่าเหมือนหนูเป็น product specialist อะคือแบบเขาให้ข้อมูลเนี่ยแบบละเอียดยิบสิบแตกนะ แล้วที่สำคัญก็คือว่าตอนที่เขาพูดบอกว่ามันง่ายมากสามารถดูได้จาก iPad สั่งงานได้จาก iPad เนี่ยคือต้องบอกว่าอันนี้เป็น keyword เปิดใจเลยนะคะ คือต้องบอกว่าแต่ว่าต้องบอกว่าทำดีจริง ๆ ค่ะ
เป็นยังไงล่ะครับทุกคนครับ
ค่ะ
วันนี้บอกเลยว่ากรรมการของเราคิดหนักแนๆเดี๋ยวเราให้เวลาพี่ป้อมไปคิดสักครู่หนึ่งและช่วงหน้าเรามาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในรายการ
ใช่่ ค่ะ
Super Seller สุดยอดนักขา
Superseller สุดยอดนักขาย
ย
คิดว่าเราทั้งคู่น่าจะพอๆกันอยู่แล้วค่ะ แต่เรื่องของความครบถ้วนของข้อมูลนะคะ ก็น่าจะสูสีกันอยู่
ถ้าพูดถึงเรื่องของนวัตกรรมหรือเรื่องของความน่าเชื่อถือ เราดูมีความน่าเชื่อถือมากกว่าทำให้เหมือนลูกค้าเนี่ยเชื่อในเรื่องของคำพูดของเราง่ายกว่า
ฟังคุณแตงเมต้องคุณแตงเมแน่พอมาฟังคุณเบลล่าเสร็จ ตาแล้วตัดสินใจยากพอสมควร จริงๆไม่มีข้อดีข้อเสียอะไรแตกต่างกันเลยค่ะ
ต้องบอกว่าการแข่งขันครั้งนี้นะคะ เป็นมวยที่ถูกคู่ละเอียดยิบซิบแตกเลยค่ะ
โพะเลยครับเฮีย
อ๋อ
ครับ
นะคะแต่คนที่จะตัดสินเนี่ยก็ไม่ใช่เรา แล้วคนที่จะต้อง guideline พี่ป้อมคนสุดท้ายก็ไม่ใช่เรา
ถูกต้องครับ
ยกหน้าที่อันหนักอึ้งให้กับคุณริชาเลยค่ะ
โอ้อยากจะยกคืนจังเลยค่ะวันนี้คือต้องบอกว่ายากมากคือต้องบอกว่า ดีทั้งคู่เนอะค่ะคุณป้อมคือคนหนึงก็เหมือน product specialist ที่แบบสามารถวันนี้คือไป fill in application form บริษัทคุณป้อมแล้วสามารถเริ่มงานได้ทันที
ใช่ใช่ คิดอยู่
ส่วนอีกคนหนึ่งภาพลักษณ์ PR คือแบบว่า มาครบจริงๆทั้งคู่เลยคือต้องบอกว่ายากจริงๆอันนี้ก็ ขอมอบหน้าที่ต่อให้กับคุณป้อมนะคะ
เป็นงานที่ยากจริงๆนะ
ยากมากยากมากค่ะ
ครับเอาละครับและวันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับระหว่างคุณตังเมรวิยา MC มืออาชีพนะครับที่ข้อมูลแน่นเปี้ยซิปแตกเลย
อืม
หรือจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับคุณเบลล่าเมทาวีนะครับคนนี้ก็ MC มืออาชีพเหมือนกัน
อืม
ถ้าเดินคำพูดทุกอย่างเพลินตาม
และผู้ชนะในวันนี้ได้แก่
ต้องบอกว่าตัดสินใจยากมากเลยนะคะก็สุดท้ายแล้วก็ขอเลือกน้อง แตงเมค่ะแตงเมลวิดานะคะ
แสดงความยินดีกับคุณตังเมครับ
คุณแตงเมก็จะมีลักษณะในการที่จะเน้นในตัวของ EcoBot 50 เนี่ยสักประมาณ 80-90% ต้องบอกว่าเป็นมืออาชีพอยู่แล้วก็ดูน่าเชื่อถือในการที่จะ convince ให้คนเนี่ย อยากจะฟังแล้วก็ตัดสินใจได้ง่ายเราก็เลยเลือกคุณแตงเมค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณแตงเมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
รับเงินรางวัลไปเลย 5,000 บาท
ใช่ค่ะและที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้เลยก็คือ Consumer Master ของเราคุณภูริชาค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
แล้วผู้ท้าชิงของเราอีกคนนึงถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ชนะก็ไม่เป็นไรแต่คิดว่าเก่งมากๆคุณเบลล่าค่ะ
และต้องขอขอบคุณอีกหนึ่งคนมากๆเลยนะครับพี่ป้อมสุกัญญาวณิชจักรวงศ์นะครับประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการกลุ่มบริษัท One to One Group นะครับขอบคุณมากๆครับพี่ป้อมครับ
ขอบคุณค่ะพี่ป้อม
วันนี้พาให้พวกเราได้รู้จักกับ EcoBot รุ่น Scrub 50 ช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งครั้งครับพี่ป้อมครับ
ก็ถ้าสมมุติว่าสนใจจะติดต่อนะคะเบอร์โทรศัพท์ 026850000 นะคะหรือว่าติดต่อที่ www.smarttechcleaning.com ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
มีทั้งเช่าแล้วก็มีทั้งซื้อเลย
ใช่ค่ะ
คุยกันได้หมด
คุยกันได้หมดเลยค่ะ
วางแผนให้สะอาดได้ทุกที่ถ้าคุณมี EcoBot Scrub 50
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
โทรเข้าไปหาพี่ป้อมได้เลยนะครับแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรามากๆเลยนะครับ Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง
ขอขอบคุณ Giffarine ค่ะ Gift for Life นะคะผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อชีวิตที่ดีสำหรับคุณค่ะ
เซ็นทรัมผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
และขอขอบคุณ Tesco Lotus ค่ะ
แล้วกลับมาเจอกับพวกเรานะครับทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง
อมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
34 ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสครับ
เวลา 14:50 น.ค่ะ
กับรายการ Super Seller สุดยอดนักขายแล้วเจอกันครับ
Super Seller สุดยอดนักขาย
ต้องสู้กันด้วยการที่ดึงเอาจุดที่ดีมาและนำเสนอได้เร็ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่วง Sissy Review นะคะ ก็ขออนุญาตซักผ้าเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยสามีใช้มาซักผ้าค่ะโอ้
เหมือนเราเชื่อ แล้วเหมือนเราอยู่กับเขา เหมือนเรากำลังยืนซักผ้าไปกับเขาเลยนะคะ
และผู้ชนะในวันนี้นะคะได้แก่
The Living เพชรเกษมคอนโด New Gen ใกล้ MRT ภาษีเจริญ 200 เมตร จองวันนี้เริ่มผ่อนปีหน้า ราคาเริ่มต้น 1,880,000 บาท ลงทะเบียนผ่าน QR Code หรือโทรตอนนี้ รับส่วนลดทันทีเริ่มต้น 100,000 บาท เมื่อจองและทำสัญญาที่โครงการถึง 31 ตุลาคมนี้